สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้นะ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดใบดาบนะครับเนาะว่าหลังจากที่เราทำการฟันมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นฟันขวดน้ำนะครับเนาะฟันไม้ไผ่ฟันสิ่งอื่นๆนะที่คุณเอาไปฟันอย่างพวกต้นกล้วยต้นกล้วยพวกนี้จะมียางนะครับเนาะแล้วก็ต้นไม้ที่มียางนะครับเวลาฟันแล้วมันจะทำความสะอาดออกยากนะขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาไปทำความสะอาดใบดาบกำจัดพวกคราบยางก่อนนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการทำความสะอาดกันเลยนะครับไป นี่นะครับเนาะหลังจากที่เราทำการตัดหรือว่าใช้ไปแล้วนะครับฟันอะไรก็ตามนะฟันไม้ไผ่ฟันขวดน้ำฟันมะพร้าวฟันอะไรก็ตามเนาะเราก็มาขั้นตอนแรกนะเราทำความสะอาดนะครับเนาะ สไลด์นะครับน้ำยาล้างจานนะก็ ใช้ล้างใบดาบไปเลยนะครับนี่นะ ขัดล้างใบดาบก่อนเอาคราบสิ่งสกปรกออกก่อนนะครับเนาะ นี่ขัดไปเลยนะ ขัดใบดาบล้างสิ่งความสกปรกออกก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ให้มีคราบอยู่บนใบดาบนะ นี่เลยเนาะ โอเคก็ใครที่ขัดแบบนี้นะก็ระวังมือนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่า น้ำยาล้างจานมันลื่นนะครับก็ระวังมือนิดนึงนะเราต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ นี่ความระมัดระวังด้วย ขัดไป ขัดพอให้ คราบมันออกหมดนะครับ แบบนี้โอเคถ้าเราไม่ขัดนะครับเนาะบางทีมันเป็นคราบนะครับเป็นคราบยางไม้หรือว่าเป็นคราบ เศษไม้เนาะเป็นลาย นิดนิดหน่อยนะครับ ก็ขัดเอาคราบออกให้หมดนะครับเนาะแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะ นะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำเสร็จแล้วนะใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะเช็ด น้ำ บนใบดาบให้หมดนะครับ เลยนะโอเค มันก็ไม่ยากนะสำหรับขั้นตอนการทำความสะอาดใบดาบนะครับเนาะ เพื่อให้ใบดาบไม่เป็นสนิมนะครับหลังจากที่เราใช้งานแล้วนะครับเนาะ โอเคหลังจาก เอาผ้าแห้งเช็ดใบดาบนะมันก็จะยังมีพวกเป็นคราบน้ำอยู่นะครับเนาะต่อไปนะเราจะใช้เป็นผงแป้งนะครับปกติแล้วใครที่มีชุดทำความสะอาดใบดาบอยู่นะครับเนาะจะมีค้อนแป้งค้อนประคบแป้งให้นะจะเป็นค้อนคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ข้างในเป็นแป้งนะ ก็เอาค้อนตัวนั้นนะครับทุบๆบนใบดาบนะครับเนาะเพื่อ ให้ ผงแป้งนะครับไล่ความชื้นบนใบดาบออกให้หมดนะครับแล้วก็กำจัดคราบส่วนที่มันตกค้างอยู่บนใบดาบด้วยนะครับเนาะแต่ตรงนี้ผมใช้เป็นผงแป้งแทนนะครับเนาะเพราะว่าค้อนแป้งผม เอาให้ลูกค้าไปหมด <laughs> นะครับก็เลยใช้ผงแป้งแทนนะครับ ตรงนี้นะก็เอาผงแป้งนะครับ ชโลมบนใบดาบไปนะครับ ถ้าใครมีค้อนแป้งก็ทุบๆๆไปนะครับเนาะ อันนี้นะ โอเค นะครับต่อไปก็เอาผ้านะครับเนาะเช็ด แป้งออกนะครับ นี่นะ เลย ถูถูถูนะครับเอาแป้งออกให้หมดนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าแป้งออกไม่หมดนะเวลาเราลงน้ำมันไปนะมันจะมีเป็นคราบนะครับเนาะตอนน้ำมันมันแห้งนะจะมีคราบแป้งติดอยู่นะครับเราจึงต้องเอาผ้าเช็ดแป้งออกให้หมด แล้วก็ใบดาบมันก็จะเงามาเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม พวกคราบยางไม้คราบอะไรมันก็จะออกไปนะครับ ตอนนี้ใบดาบเงางามปกติแล้วเห็นปะ นี่เลย เช็ดผงแป้งออกให้หมดนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ ต่อไปใบดาบมันก็จะเงาเหมือนปกติแล้วนะครับเห็นไหม นี่เลยนะก็ไม่มีคราบ การใช้งานอยู่นะครับอย่างผมฟันมะพร้าวเมื่อกี้นะมันก็จะมีคราบเป็นยางมะพร้าวคราบม่วงๆนะครับติดบนใบดาบอยู่เนาะแต่ตอนนี้ผมทำความสะอาดมันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะไม่มีคราบอะไรแล้วนะตอนนี้ใบดาบก็จะเงาเหมือนครั้งแรกเลย โอเค นะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคนที่ทาน้ำมันไว้บนใบดาบนานๆนะมันจะมีคราบน้ำมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูก็แล้วกัน มันจะมีเป็นคราบน้ำมันที่ติดอยู่บนใบดาบอยู่นะ ผมหาก่อน ดู อย่างเล่มนี้นะครับเนาะมันจะมีคราบน้ำมันติดบนใบดาบเห็นไหม นี่นะครับเป็นคราบน้ำมันนะครับตรงนี้ไม่ใช่ใบดาบเป็นรอยนะดาบยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับเนาะแต่เป็นคราบน้ำมันนะครับ นี่นะเห็นไหมตรงนี้นะครับเนาะโอเคคราบน้ำมันตรงนี้นะครับเราก็ใช้ค้อนแป้งนะค้อนแป้งที่อยู่ในชุดทำความสะอาดนั่นแหละ ก็เป็นตัวเดียวกันที่เราไล่ความชื้นจากใบดาบเมื่อกี้นะครับเนาะเอามาทุบๆบนใบดาบนะ เพื่อขัดเอาคราบน้ำมันออกนะครับ นี่ แบบนี้เลย ทุบๆๆไปแล้วก็ผ้าขัดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ก็ตอนขัดก็ระวังมือนิดนึงนะครับเนาะใช้น้ำหนักของนิ้วมือนะครับกด ลงไปบนใบดาบแล้วก็ถูๆแบบนี้นะครับ ถูๆขัดๆไปนะครับเดี๋ยวก็คราบน้ำมันหรือว่าคราบอื่นๆมันก็จะออกไปนะ ถ้ามันยังเหลืออยู่ก็ขัดต่อนะครับ โอเคหลังจากเอาแป้งขัดแล้วนะ เห็นไหม คราบก็หายไป ใบดาบเงาเลยนะ วิบวับวิบวับเลยนะครับเห็นไหม นี่ เงาวิบวับวิบวับเลย โอเคต่อไปเราก็ ชโลมน้ำมันนะครับเนาะชโลมน้ำมันบนใบดาบไว้ ตรงนี้จะเป็นน้ำมันโซจินะครับเนาะจะอยู่ในขวดแบบนี้นะครับใครที่ ซื้อดาบไปจะมีแถมให้นะยกเว้นดาบโรงงานดาบโรงงานจะไม่มีแถมให้นะครับเนาะส่วนตัวผมนะจะใช้เป็นแบบนี้ คล้ายๆลูกประคบแป้งนะครับเนาะข้างในนะข้างในผมจะใช้เป็นสำลีนะแล้วก็เอาผ้าขาวบางห่อไว้ แล้วผมก็น้ำมันเทใส่แก้วไว้นะครับทำเป็นแบบนี้มือเราจะได้ไม่เปื้อนน้ำมันนะครับเนาะเพราะว่ากลิ่นน้ำมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์นะครับมันค่อนข้างที่จะแสบนะครับเวลาโดนผิวที่อ่อนๆนะ แล้วก็เอาทุบๆบนใบดาบแบบนี้นะครับชโลมชโลมแบบนี้เลย ให้ทั่วใบดาบนะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะการทำความสะอาดใบดาบนะ เห็นปะแล้วก็ชโลมน้ำมันให้มันชุ่มๆใบดาบไปเลยนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็เก็บเข้าฝักเหมือนเดิม โอเค แล้วก็เอาเก็บไว้ได้เลยนะครับเนาะ ผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ไปฟันมาเมื่อกี้ นี่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการทำความสะอาดใบดาบนะครับ หลังจากที่ใช้งานมาแล้วนะครับเนาะใคร ที่ ไม่รู้ว่าจะทำความสะอาดยังไงนะสำหรับดาบซามูไรนะครับ ง่ายๆเลยขั้นตอนแรกหลังจากที่ฟันมาแล้ว ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดใบดาบก่อนด้วยสไลด์นะครับเนาะเพื่อเอาสิ่งสกปรกหรือว่าคราบสกปรกออกจากใบดาบก่อนนะครับเนาะต่อไปก็เช็ดด้วยผ้าแห้ง แล้วก็มาเก็บความชื้นนะแล้วก็เก็บคราบต่างๆ ด้วยผงแป้งนะครับเนาะหลังจากนั้นก็เช็ดด้วยผ้าแห้งอีกทีนึงเอาผงแป้งออกให้หมดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าผงแป้งออกไม่หมด หลังจากที่ชโลมน้ำมันไปแล้ว ผงแป้งจะเป็นคราบนะครับเนาะโอเค ต่อเช็ดผงแป้งออกหมดเสร็จก็ชุบชโลมน้ำมัน แล้วก็เก็บไว้ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะโอเคครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับเนาะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ